ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับ วันนี้ชมกันเพลินๆนะนะ เริ่มต้นด้วยนี่ข้าวโพดครับ ผมอยู่ข้างๆไร่ข้าวโพด โอ้โห ฝักเยอะเลย เป็นข้าวโพดน่าจะเป็นข้าวโพดอาหารสัตว์นะ ไม่น่าจะใช่ข้าวโพดหวานนะครับ อันนี้เดานะ โอ้โห ใบใหญ่มากนะครับ ที่ผมยืนนี่ดูมือผมเนี่ย ใบใหญ่กว่ามือผมเยอะเลยนะครับ โอ้โห ฝัก น่าจะเก็บเกี่ยวในไม่นานนี้นะครับ ทีนี้มาเข้าเรื่องกันเลย เดี๋ยวผมจะพามาชมที่สวยๆ ราคาเบาๆนะครับ ผมอยู่ที่อำเภอเมืองลพบุรีนะ ห่างจากตัวตัว center ของตัวจังหวัดลพบุรีเนี่ยประมาณแค่ไม่กี่กิโลเอง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับ ใจเย็นๆนี่ให้ดูบรรยากาศ โอ้แต่ฝนจะตกมืดนิดนึงนะฮะ ผมกำลังจะพามาชมที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ สิบหก ไร่โฉนดครุฑแดงด้วยนะ สิบหก ไร่ เฉลี่ยไร่ละ สามแสนเก้าหมื่น เอง เออ เฉลี่ยไร่ละ สามแสนเก้าหมื่น รวมแล้วเนี่ย สิบหก ไร่เนี่ยขายยกแปลงเลยนะฮะ หก ล้านสามอ่า หกล้านสาม อันนี้เป็นต้นอ้อย อันนี้เป็นหมู่บ้านนะ เห็นอย่างเงี้ยนะ มันอยู่เนี่ยอยู่ติดกับใกล้ๆกับโรบินสัน ใกล้ๆกับไทยวัสดุของลพบุรีนี่เอง ข้างในนี่มีบ้านคนเยอะเลยนะ อันนี้ให้ดูบรรยากาศก่อน เสียดายจังเลยอ่ะ เสียดายตรงที่ว่าแดดมันไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าแดดมีนะ โอ้โห สวยเลย นี่ อยู่กลางไร่กลางทุ่งนะครับ ข้างหลังนี่ก็ติดตัวตัวอำเภอแล้วนะครับ ตัวจังหวัดแล้ว ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าที่เราเป็นยังไงบ้าง ข้าวโพดเยอะมากแถวนี้เขาปลูกข้าวโพดกันนะครับ เดินออกไปนี่หน่อยเดี๋ยวก็ถึงถนนลาดยางแล้ว แปลงที่ผมจะพามาชมนี่แปลงนี้ทั้งหมดที่มีข้าวโพดนะ ที่มีข้าวโพดนะฮะสิบหกไร่ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอ้ แปลงนี้ห่างจากกรุงเทพแค่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเอง จับจากดอนเมืองนะ จับจากดอนเมืองมาเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ย เดินกันไปคุยกันไปอะเนาะ สูงกว่าระดับน้ำทะเล ยี่สิบสาม เมตร ยี่สิบสาม เมตรเชียวนะ ถือว่าสูงในระดับหนึ่งเลยนะครับ อ่า โห หน้ากว้างก็เป็นร้อยเมตรเหมือนกันนะนะ เนี่ยแปลงที่มีข้าวโพดเนี่ย ไอ้แปลงนี้เขาเก็บเกี่ยวไปแล้ว จริงๆอะนะ ที่ตรงนี้มันเป็นที่แบบเนินสลับซับซ้อน สูงต่ำสูงต่ำนะครับ ข้างหน้าเนี่ย ท่านขับเข้ามาเนี่ยนะ มันเข้าแถวไทยวัสดุอะเข้าแถวโรบินสันลพบุรีเข้ามาเนี่ยนะ ท่านจะเห็นว่าโอ้โหสวยมากนะครับ มันเหมือนกับภาคเหนือไกลๆ เหมือนกับภาคตะวันออกอะมีสวนมะพร้าว มีแบบเนินสูงเนินต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะ สวยนะ ที่เห็นนี่คือเทือกเขานะเห็นไหม แต่ฝนมันตกอึมครึมเลยอะทีนี้ผมมาอยู่ด้านท้ายนะ ผมมาอยู่ด้านท้าย เนี่ยที่เขาปลูกข้าวโพดเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวน่าจะเก็บเกี่ยวนะครับ แต่มันจะเป็นมุมมองสองมุมนะ ถ้าเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยมันจะดูแล้งๆนะครับ แต่ถ้าปลูกใหม่ๆเนี่ยมันจะเขียวละอ่อนละอ่อนอย่างเงี้ย เรียกว่าอะไรล่ะ เขียวสวยๆอ่ะเออ นี่ผมเอารถจอดหลบเข้าไว้ในดงอ้อยเลยนะ ดงข้าวโพด เนี่ยข้าวโพดก็เยอะเหมือนกันนะครับ แปลงเนี่ยนะ ถ้าอยู่ในที่เราหันหน้าออกถนนเนี่ยเป็นทิศตะวันออกนะ ทิศตะวันออก อ่ะ ดูเป็นทางเลือกเฉยๆ แปลงใหญ่นะครับสำหรับคนที่ชอบแปลงใหญ่ไม่ได้แบ่งขายนะครับ ข้อเสียคือมันเป็นถนนอย่างนี้นะ หน่อยเดียวหน่อยเดียว แล้วก็น้ำไฟไม่ได้ผ่านนะครับ เขาถึงขายแค่สามแสนเก้า ออกไปไร่หนึ่งห้าหกล้านครับ ลองเช็คดูได้ ป้ายติดเต็มพุบพับพุบพับ ลองโทรดูสิฮะ ลองขับรถมาชมแล้วก็เจอป้ายข้างทางทางแล้วลองถามดูแล้วกันนะครับ ว่าไร่เท่าไหร่นะครับ จะได้มีตัวเปรียบเทียบไง อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไปดูข้อมูลทางกายภาพกันว่าผมพูดจริงไหมนะครับสิบหกไร่นะครับ เนี่ยแหละฮะหกล้านสามนะครับรังวัดให้ด้วยออกค่าโอนให้ด้วยนะครับทั้งหมดเลยนะครับ วิวมันสวยอะขายวิวแล้วกันนะครับซื้อเก็บไว้ก่อนได้ ผมถึงบอกไงว่า เมื่อยี่สิบนาทีที่แล้วโอ้โหแดดเปรี้ยงเลยเตรียมข้อมูลรีวิวปั๊บเดียวฝนมาแล้วอะหน้าฝนก็เป็นอย่างนี้นะครับผมรีวิวหก ไม่ใช่หกสิเจ็ด เจ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวท่านจะได้เห็นข้อมูลเปรียบเทียบระหว่างแปลงที่เขาเก็บเกี่ยวไปแล้วท่านจะเห็นไงโอ้มันสวยนี่เราเริ่มตรงนี้นี่ยังไม่ถึงนะครับ นิดนึงใจเย็นๆไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ของเรานะมันเหลือแหว่งอยู่หน่อยนึงเขายังไม่ได้เก็บของเราเริ่มจากข้าวโพดแห้งๆนี่ที่แห้งๆอย่างนี้แปลว่ามันรอเก็บแล้วเนี่ย ไอ้ดงข้าวโพดนี่ทั้งหมดเลย เห็นไกลๆนะไหมไกลๆเนี่ยเขาเรียกว่ารถแลบข้าวโพดกำลังเก็บข้าวโพดอยู่ตรงป่ามะพร้าวอ่ะของเราไม่ถึงเราเข้าไปก็ประมาณสัก สามร้อยเมตรได้นะเนี่ยหน้ากว้างเนี่ยแปลงนี้เลยเนี่ยเนี่ยแปลงนี้ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเดินพาตรงไป อันนี้ดูดิดูที่เขาเก็บแล้วอ่ะแล้วปลูกรุ่นใหม่ดิ ท่านสังเกตพื้นนะพื้นมันจะไม่เท่ากันอ่ามันจะมีสูงต่ำสูงต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะเห็นไหม เนี่ยยาวเลยนะครับ แต่ละคนแต่ละเจ้าของอันนี้ก็เพิ่งปลูกอันนู้นคือเขียวก็อาจจะขึ้นนานหน่อยนึงอ่าอันนี้ก็ยังไม่ได้เก็บอ่ามีหลายรุ่นนะครับ ไปเดินไปดูเป็นทางเลือกเฉยๆนะครับ เดี๋ยวท่านเดินตามผมมานะครับท่านจะเห็นว่าผมจะชี้ป้ายให้ดูมีป้ายโรบินสันมีป้ายห้างสรรพสินค้าด้วยนะครับ ถ้าเดินลัดทุ่งไปหาป้ายเนี่ย มันก็ประมาณสัก สองกิโลได้ละมั้งสองกิโลสามกิโลไม่ถึงแต่ถ้าขับถนนมันก็จะอ้อมหน่อยนึงนะครับ เนี่ยบรรยากาศนะครับ เนี่ยใครชอบวิวอย่างเงี้ยนะครับสวยครับ น้ำเนี่ยต้องขุดบ่อนะต้องขุดบ่อแล้วเก็บน้ำ โอ้สามแสนเก้าใกล้ตัวเมืองอยู่หน่อยเดียวผมว่ามันก็โอเคเนี่ยนะครับอยู่ถูกแพงอยู่ท่านมองแล้วกันเนาะเป็นแค่ทางเลือก เนี่ย ผมไม่สามารถ เดินเข้าไปได้มันจะมองไม่เห็นให้ดูทางกายภาพอย่างนี้แล้วกันแต่ถ้าผ่านไปจากนี้ประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์นะท่านมาดูใหม่นะมันจะกลายเป็นแบบโล่งๆโล่งโปร่งเลย โหลมแรงมาก ฝนกำลังมาไงครับ พายุกำลังมาเนี่ยกำลังปลิวเลยเห็นอย่างเงี้ยดีแล้วฮะจะได้เห็นบรรยากาศด้วย มันก็อากาศดีนะในระดับหนึ่งแถวนี้นะครับ ที่แถวนี้ขายแทบราคาเท่าราคาประเมินเลยนะ ผมพูดไม่ผิดนะครับที่แถวนี้ที่ก็ขายกันแทบเท่าราคาประเมินเลยนะถ้าใครเป็น เอฟ ซี ตัวจริงนะตัวจริงๆเลยนะครับปีนี้ผมเคยมาขายแล้วแปลงเนี้ยผมเคยมาขายแล้วเมื่อปี หกหนึ่งถ้าใครจำได้นะครับปีหกหนึ่งแล้วผมก็หยุดขายไปเจ้าของให้ไปขายแปลงอื่นก่อนพอขายแปลงอื่นได้แล้วก็เข้ากลับมาขายแปลงนี้วันนี้ก็กลับมาอีกรอบหนึ่งถ้าใครจำได้นะครับ อ่ะเนี่ยบรรยากาศนะครับ ใครชอบแนวนี้สไตล์นี้กดหมายเลขหนึ่งให้ผมหน่อยแล้วกันหรือพิมพ์คำว่าชอบให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นเออแนวทางเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานของผมด้วยนะครับพิมพ์เลขหนึ่งก็ได้พิมพ์คำว่าชอบก็ได้นะครับ ใครชอบสไตล์นี้นะ นะครับสไตล์แบบ ไล่ทุ่งท้องทุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่านี่ เมื่อปีที่แล้วผมก็เคยมารอบหนึ่งมานั่งใต้ต้นเนี้ยถ้าใครจำได้นะ รุ่นเก่ารุ่นเดอะจริงๆรุ่นแบบเก่าเลยอะนะ น่าจะจำได้นะครับ ช่วงนั้นยังมาไล่นกพิราบอยู่เลยนะครับ ผมชอบเนี่ยผมชอบบรรยากาศ มันมีบ้านคนอยู่ตลอดนะไม่ใช่ไม่มีนะครับท่านมองไปตรงไหนก็มีแต่บ้านนะต้นไม้มันบังเห็นไหมเห็นบ้านคนไหมมีนะครับ อ่าเดี๋ยวจะหาว่าไม่มี ราคานี้ลดไม่ได้แล้วนะครับลดไม่ได้แล้วหก ล้านสามราคานี้เลยนะครับท่านจะได้ไม่เสียความรู้สึกเดี๋ยวจะมีนักต่อที่ต้องเสียความรู้สึกก็พยายามจะบอกไว้ก่อนนะครับแปลงไหนต่อได้ก็จะบอกว่าต่อได้แปลงไหนเขาตึงแล้วเขาลดแล้วก็จะพูดอย่างนั้นเลยนะครับผมถึงกล้าท้าว่าถ้ามาดูที่เนี่ยท่านเจอป้ายที่ไหนท่านโทรเช็คก่อนราคาตลาดประมาณแปลงละไร่ละเท่าไหร่นะครับ น้ำไม่มีไฟไม่มีเจ้าของรู้ดีครับ เขาถึงขายราคานี้ไงถนนไม่ดีถนนเป็นอย่างนี้เขาถึงรู้ดีไงฮะเขาถึงขายราคานี้ไงครับก็ต้องพูดดักคอกันตรงๆไว้ก่อนนะนะ อ่ะไปนี่ยังไม่หมดเลยนะนี่มันที่เรานะสี่เหลี่ยมเลยแต่ข้างหน้าถนนมันโค้งหน่อยเดียวนะครับสี่เหลี่ยม กึ่งกึ่งผืนผ้าแล้วนี่แหละมัน เกือบเกือบผืนผ้าเกือบเกือบจัตุรัส ท่านดูนะเดี๋ยวผมเดินไปให้ดูเรื่อยๆเห็นบ้านคนไหม ผมอยู่ยืนอยู่กลางที่ท่านดูนะฮะดูนะครับ ใช่ไหมใช่ไทยวัสดุไหม ตรงข้ามไทยวัสดุเป็นโรบินสันโรบินสันที่มีผอฮะท่านผอที่ท่านได้ทางสร้างวีรกรรมให้กับโรบินสันลพบุรีนั่นแหละครับอยู่ตรงนั้นนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็น center หลักนะฮะถ้าอากาศมันเปิดมองไปเนี่ยจะเห็นแต่เทือกเขานี่อากาศมันปิดอ่า ก็ดูเอาว่ามันไกลไม่ไกลนะครับเพราะฉะนั้นลองดูเผื่อใครชอบนะครับเบอร์โทรผมก็ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้าเอาใหม่นะครับศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้านะครับ ไอ ดี ไลน์ผมก็ S I B O Y เลขแปดนั่นหมายล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ เนี่ยนิดเดียวก็ถึงถนนลาดยางแล้วนะครับ นี่เขาเก็บเกี่ยวน่าจะได้ประมาณเกือบเกือบเดือนเห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยลองซูมดูแล้วกันนะครับกล้องใครซูมได้โทรทัศน์บางคนดูในโทรทัศน์นะฮะก็ลองดูเอา มันโค้งหน่อยเดียวถนนด้านหน้าข้างหลังเท่ากันนะฮะข้างๆเส้นตรงข้างหลังเส้นตรงข้างหน้าโค้งหน่อยหนึ่งนี่ เป็นประมาณนี้นะครับ นี่จะมาจบตรงนี้ตรงที่เขาเก็บเกี่ยวนะครับตอนแรกสองใจไงจะรีวิวดีเปล่าว่าหรือเราให้เขาเก็บเกี่ยวก่อนถ้าเก็บเกี่ยวไปเดี๋ยวก็กลายเป็นมองว่าแห้งอีกเอาเลยตัดสินใจทีเดียวเลยเอาเลยนะครับ ที่เรานี่คือที่มีข้าวโพดที่ไม่มีข้าวโพดไม่ใช่ของเราพูดง่ายๆแค่นี้นะครับ เดี๋ยวรางวงรางวัดก็อีกหลายอย่างเห็นไหมพอเก็บข้าวโพดแล้วมันจะดูแห้งนะเนี่ยของเราเส้นตรงดิ่งเลยเห็นไหม ตรงดิ่งไปเลยข้างหน้ามันจะโค้งหน่อยนึง มันจะโค้งอบถนนหน่อยนึงนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ เนี่ยพอข้าวโพดออกปุ๊บมันก็จะโล่งพอท่านมาปุ๊บท่านก็จะเห็นอย่างเงี้ย เห็นโล่งๆอย่างนี้เลยอ่า แต่ถ้ามาตอนแดดท่านก็จะมองว่าทำไมมันแรงจังมันมองได้หลายมุม เดี๋ยวดูนะฮะเห็นรถรถขนส่งไหมนั่นคือถนนลาดยางซึ่งผมกำลังจะเดินไป อ่าดูนะฮะ เห็นเสาไฟไหมมีไฟฟ้าอยู่นะครับประปาอยู่ตรงหมู่บ้านตรงนู้นนะครับนะเนี่ยเดี๋ยวผ่านข้างหน้าเราละ เออน่ะแค่นั้นเอง นั่นน่ะคือลาดยาง อ่า ไปเราเดินไปตรงนู้นกัน ไม่งงแล้วนะครับข้อมูลผมชัดเจนนะครับห่างจากตัวเมืองลพบุรีบอกไปแล้วประมาณไม่ถึงห้ากิโลเนี่ยมันจะอ้อมอย่างเงี้ยนะอ้อมปื๊ดแล้วก็ไปโค้งออกตรงถนนใหญ่พหลโยธินนะมันไปออกเลี่ยงเมืองก่อนเส้นนี้จริงๆออกได้หลายทางถ้าออกตรงเนี้ยขวามือเนี่ยไปออกพหลโยธินหมายเลขหนึ่งเลยอะนะประมาณสัก สามสี่ กิโลก็ออกหมายเลขหนึ่งได้ทางนี้ถ้ามาตรงนี้ไปออกเลี่ยงเมืองลพบุรีนะครับมันมาได้หลายเส้นอยู่ที่ท่านจะมาเส้นไหนนะครับ เลี้ยวซ้ายออกถนน เลี่ยงเมืองไปทางอยุธยาอ่างทองชัยนาทสิงห์บุรีขึ้นเหนือขึ้นกรุงเทพได้สายเอเชียนะแต่เลี้ยวขวาไปพหลโยธินนะครับผ่านสระบุรีผ่าน รังสิตหนองแคอะไรทั้งหลายตรงนั้นนะนะนะครับไปดอนเมืองนั่นแหละนั่นคือกายภาพข้อมูลโดยคร่าวๆ อ่านี่ เป็นทางเลือกเฉยๆสำหรับคนที่ชอบแปลงใหญ่นะครับคนที่ชอบราคาเบาๆแล้วก็อยู่ในตัวเมืองนะครับแล้วก็ไม่เปี่ยวเดียวดายอะไรมากมายนักนะครับแต่ก็มีปัญหาอยู่น้ำไม่น้ำไม่ผ่านท่านจะผ่านนู่นท่านไปลากกันตรงนู้นนู่นนู่น นะครับไฟฟ้าอยู่ข้างหน้านี่ปักเสาหน่อยนะครับประปาก็ลากมาอย่างที่บอกนะครับถนนก็ไม่ได้มีอะไรมากมันเข้าได้ปกติแล้วก็ไม่มีใครอะไรนักหนานะครับเข้าไปถนนด้านในเนี่ยด้านหลังผมเนี่ย มีหมู่บ้านเยอะนะครับแค่นั้นเองแต่เขาไม่ค่อยเข้าตรงนี้ก็หรอกเขาไปเข้าฝั่งนู้นนะครับข้างหลังผมคืออำเภอหนองโดนสระบุรีนะแต่ที่แปลงเราเนี่ยอยู่ที่อำเภอเมืองลพบุรีนะครับ เฉลี่ยไร่ละสามแสนเก้านี่เกือบเท่าราคาประเมินนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ทำไมเจ้าของถึงขายอ๋อถ้าเขามีเงินเยอะเขาไม่ขายแน่นอนนะครับช่วงนี้ตอบตรงๆแค่นี้เลย ไม่ได้ตอบแบบยียวนกวนประสาทนะให้ข้อมูลกันตรงๆเลย อ่ะพยายามจะหมุนตัวนะครับ ปื๊ดเนี่ยนะเอาให้เข้าใจให้ได้อะปุ๊บเนี่ยแค่นี้แปลงนี้เองนะครับ บอกไปแล้วนะฮะอยู่ในที่เดาหันหน้าออกถนนเส้นที่ผมยืนนี่คือทิศตะวันออก อึมครึมไหมล่ะ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปซูมดูตัวเมืองลพบุรีนะครับจะได้เห็นเดี๋ยวจะหาว่าผมโกหก ที่ผมบอกอะถ้าเดินลัดทุ่งไปได้ก็สองกิโลถึงโรบินสันถึงไทยวัสดุแต่ถ้าขับรถก็ประมาณสักสี่กิโลห้ากิโลนะครับ ถนนโอเคนะโอเคในระดับหนึ่งถ้าออกไปตรงนี้แล้วเนี่ยตรงเสาไฟเนี่ยก็โอเคนะครับ วิวจะสวยฤดูหนาวกับปลายฝนต้นหนาวนะครับที่นี่ ให้ดูตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะได้เห็น ซูมนะครับ ดูนะฮะ ป้ายแรกที่ผมใช้ดู ไทยวัสดุใช่ไหมครับ ไทยวัสดุนะ ขยับมานิดนึง เห็นโรบินสันไหม นั่นแหละโรบินสัน เห็นไหมอยู่ในเฟรมเดียวกันเลย กับไทยวัสดุอยู่ตรงข้ามกันนะครับ มิสถนนเลี่ยงเมืองผ่าตรงกลาง โอเคป่ะ อย่างนี้โอเคไหมฮะ ก็ลองดูเอา เลยไทยอ่าโรบินสันไปก็เป็นบิ๊กซี เป็นโลตัส เป็นโฮมโปร เป็นโกลบอลเฮาส์นะครับ อะไรทั้งหลายนั่นแหละ ห้างสรรพสินค้าชั้นนำนั่นแหละ เส้นพหลโยธินนั่นแหละ อ่า เพราะฉะนั้นก็ลองดูเผื่อเป็นทางเลือก เนี่ยเขาเรียกว่ากลุ่มหมู่บ้านทั้งนั้นเลย อ่ะ ดูใหม่นะหมู่บ้านหรือเปล่าลองซูมเอาแล้วกันนะครับ มันต้องมาตกแต่งซะหน่อยนะครับ แล้วมันจะสวยนะครับ อ่า สังเกตไหมมันเป็นเหมือนกับเนินสลับอ่ะ ผมเรียกเนินสลับอ่ะ ภาษาใครภาษามันแล้วกัน เนินสลับคือสูงต่ำสูงต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะ ช่องบอยเศรษฐีนาคราชก็สไตล์นี้แหละ ผมก็สไตล์นี้แหละ ให้ข้อมูลสไตล์เนี้ยนะครับ สไตล์ใครสไตล์มัน บางคนบอก เอ้ยทำไมคุณบอยไม่เหมือนช่องนู้น อ่ะผมถามกลับแล้วทำไมช่องนู้นไม่เหมือนผมล่ะ อ่ะเห็นไหมฮะ สไตล์ใครสไตล์มันชอบใครชอบมันครับ ประโยชน์กับท่านดีซะอีกนะครับ มีนักรีวิวเยอะๆ ท่านจะได้เป็นประโยชน์ในทางเลือกนะครับ เลือกที่ดีที่สุดสำหรับท่าน เงินในกระเป๋าท่านบางทีหามา สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปี บางคนหามาเป็นทั้งชีวิตนะครับ ตัดสินใจดีๆก่อนซื้อที่ อย่าให้ใครมาปล้นเงินเราไปได้นะครับ ตัดสินใจดีๆนะครับ วินิจวิเคราะห์ดีๆนะครับ เนี่ยจะคือลาดยางละ เห็นไหมพอตัดแล้วมันจะดูแรงๆนะครับ ผมถึงต้องเปรียบเทียบไง เนี่ยตัดแล้ว อ่ะเห็นไหมเขียวๆนุ่นกำลังขึ้นใหม่นะครับ เหมือนวัฏจักรอ่าวัฏจักรชีวิตคนเลยไหมเนี่ยตัดแล้วคือแก่แล้วตายแล้วเนี่ยเป็นไงล่ะสภาพน่าดูไหมล่ะนะครับ แต่ตอนต้นอ่อนๆเขียวๆก็ดูสดใสนะครับ เป็นวัยรุ่นนะครับ พอกลางๆก็กำลังออกดอกออกผลก็พอดูได้แข็งแรงกำยำ พอแก่เข้าก็แห้งเหี่ยว สุดท้ายก็ตายหมดเหลืออย่างนี้ แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ปลูกใหม่เห็นไหมเอามาสอนชีวิตเราได้เลยครับ เกิดแก่เจ็บตายนะครับ พืชก็เหมือนเราอะต้นไม้ก็เหมือนเราอะนะครับโอ้เห็นสายฝนไหมกำลังเทลงมาเลยเนี่ย นี่แดดออกแล้วนะฮะ ที่ผมยืนนี่แดดออกแล้วเนี่ยดูเงาผมดิ เห็นป่ะไม่รู้เนี่ย เห็นเงาป่ะ เนี่ยเห็นไหม มันครึ้มแดดครึ้มฝนครับ ลองดูครับพูดใหม่ครั้งหนึ่งก่อนจะถึงถนน เราจะส่งกันที่ถนนนะครับ สิบหกไร่นะครับโฉนดครุฑแดง ใช้คำว่าโฉนดชุดแดงเลยนะนะครับหกล้านสามไม่ลดแล้วนะครับ ออกค่าโอนให้นะครับเจ้าของออกค่าโอน ออกค่ารังวัดให้ทั้งหมดนะครับ ห่างจากกรุงเทพประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนะครับ จับจากดอนเมืองนะ เนี่ยก็ลองดูเป็นตัวเลือกในการเปรียบเทียบกับท่าน แต่ถ้าท่านมาถนนพหลโยธินรถอาจจะติดหน่อยนะ ถ้าเลี่ยงได้ผมอยากให้เลี่ยงมาเส้นสายเอเชียนะครับ อาจจะอ้อมหน่อยนะครับ แต่มันเร็วกว่า จากประสบการณ์นะ ที่ผมวิ่งแล้วก็ลูกค้าหลายๆคนวิ่งมา ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทุกท่านมาก ทั้ง เจ็ดแสน แปดแสน คนที่ติดตามผมบอยเศรษฐีนาคราชและทีมงานอย่างต่อเนื่องนะครับ ให้กำลังใจกันทุกทุกมุมทุกซอกของมุมโลกนะครับ ทุกประเทศขอบคุณมากที่ติดตามกันมานะครับ ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับ เห็นความสูงความต่ำไหมมันเป็นเนิน ยิ่งตอนที่เขาเอาข้าวโพดออกเกลี้ยงนะเขาปลูกต้นอ่อนๆนะโอ้โหสวยครับ เนี่ยสวยนะครับตรงนี้ถือว่าสวยเลยอะแต่ตอนนี้ต้นไม้มันมีตอไงมันเลยดูยาก อ่ะเราไปส่งกันที่ถนนนะครับท่านจะได้เชื่อว่าเอ้ยมันมีถนนจริง นะครับไม่ใช่เอาผ้าไว้นี่มาปูแล้วบอกถนนอะไรอย่างนั้น นี่เห็นเสาไฟไหม เสาไฟตรงนี้คือแรงสูงนะมันจะมีแรงต่ำนะครับ มาไม่ไกลแล้วครับหมู่บ้านอยู่ข้างๆนี่เองเนี่ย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  หมู่บ้านทั้งนั้นประปาอยู่ตรงนี้เองนะครับห่างจากนี่ก็ประมาณสักห้าร้อยเมตรเองมั้งเดินอึดใจเดียวก็ถึงแล้ว อ่ะไปเราไปส่งกันที่ถนนลาดยางนะครับ รถไม่ติดนะฮะ อันเนี้ยรถไม่ติด แต่อย่างเงี้ยนอกเส้นทางเวลาเข้ามาเกี่ยวข้าวโพดรถติดอ่าเวลาวิ่งก็ต้องวิ่งให้ถูกทางอันนี้มันดินอันนี้มันอ่าลูกรังนะครับ เราไปวิ่งบนดินมันก็ติดแต่เนี้ยหมายความว่าเขาน่าจะมาเก็บเกี่ยวข้าวโพดเป็นรอยรถล้อใหญ่อ่าเนี่ย ล้อคู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็นอกเรื่องเป็นความรู้กันนะครับว่าบางคนไม่รู้ไงนะครับไปขับบนถนนที่เป็นดินเงี้ยมันก็ติดดิแล้วก็บอกว่าที่นี้ไม่ดีเลยถนนมันติดรถติด ทางเขามีให้เดินนะครับทางเขามีให้วิ่งไปนอกเส้นทางมันก็จะต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปส่งกันที่ถนนเดี๋ยวไม่ถึงกันสักที เนี่ยป้ายไทยวัสดุเนี่ยหน่อยเดียว ไม่ถึงสองกิโลหรอกทะลุป่านี้ก็เกือบถึงแล้ว เนี่ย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 เห็นปะ ทำไมผมรู้ผมเคยเดินไงผมเคยเดินไปไงฮะ อ่ะไป ขึ้นถนนกัน ถนนเป็นลาดยางนะครับขวามือไปออกพหลโยธินซ้ายมือไปออกเลี่ยงเมืองนะครับ เดี๋ยวถ้าดูที่ฝั่งนู้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกลางถนนกัน อ่ะผมมากลางถนนละ นี่นะฮะ ท่านดูที่ฝั่งนู้นนะฝั่งตรงข้ามเรามันจะต่ำ เนินต่ำเนินค่อนข้างจะต่ำอ่ะ แถบนู้นผมขายมาหมดแล้วเมื่อปีสองปีที่แล้ว ดูฝั่งนี้นะครับ เกือบเท่าถนน เกือบเท่าถนนนะครับถนนที่เชื่อมระหว่างหินคุกลาดหรือลูกรังเนี่ยกับ ลาดยางเนี่ยเท่ากันนะฮะแล้วก็ดูอันนี้มันก็ไปเท่ากับอันนู้นแสดงว่าที่ของเรา เท่าถนนแต่อันนี้มันเป็นหุบสไลด์ลงไป slope ลงไปนะครับ อ่ะอยู่ที่ท่านมองแล้วกัน อ่ะโอเคตรงนั้นก็มีหมู่บ้านเยอะออกไปนิดเดียวถึงเลี่ยงเมืองนะครับเส้นนี้ใกล้กว่าถ้าออกเส้นนี้นะ ก็อวยพรแล้วกันขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีเงินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเลยนะใครชมช่องบอยเศรษฐีนาคราชนี่ขอให้เป็นอย่าเป็นเศรษฐีขอให้เป็นมหาเศรษฐีไปเลยนะครับข้ามขั้นไปเลยอภิมหาเศรษฐีไปเลยแล้วกัน แต่ต้องลงมือทำด้วยนะ อ่ะโชคดีมีความสุขใครชอบคลิปนี้ใครชอบแปลงนี้ พิมพ์คำว่าชอบให้ผมหน่อยแล้วกันนะไปแล้วนะครับจากผมบอยเศรษฐีนาคราชสวัสดีครับ